วันที่ 2 นะครับ ออกจากปั๊ม PT ก่อนถึงวัฒนานครแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ PT ที่จัดสถานที่ แคมป์ไว้ด้วย แต่น่าเสียดายนะที่มันมีเฉพาะปั๊มใหญ่ๆ แล้วก็มีเฉพาะ PT อ่ะปั๊มอื่นเขาไม่มีพื้นที่แบบนี้ให้เรา อ่ะโอเค มุ่งหน้าเลยครับ มาถึงขนาดนี้แล้วชายแดน กัมพูชาแน่นอนครับ ผมอยู่บนถนนสาย 33 นี่นะครับ ระยะทางจากจุดที่ผมนอนเนี่ย จนไปถึง ชายแดนเนี่ยประมาณสัก 40 กิโล ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า ก็น่าจะถึงชายแดนแล้ว แต่ผมอ่ะ มีแผนอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวถึงวัฒนานครแล้ว ผมจะบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าผมมีแผนยังไง เดี๋ยวปั่นให้ถึงวัฒนานครก่อน 15 โล เมื่อคืนตอนที่นอนอยู่ที่ปั๊มพีทีอ่ะ ก็จำได้ว่าผมออกตรงด่านโรงเกลือเนี่ย มา3 รอบแล้วถ้าออกวันนี้ด้วยก็จะเป็น วันที่4ครั้งแรกที่ออกก็คือตรงไปเสียมเรียบเพื่อไปดูเที่ยวนครวัด ครั้งที่2ก็คือ เลี้ยวซ้ายตรงศรีโสพล เพื่อไปปราสาทบันทายชมา ซึ่งเส้นปราสาทบันทายชมาเนี่ยถ้าผมขี่ไปเส้นนั้นน่ะบันทายชมามันก็จะต่อไปอีกไม่ไกลมันก็จะเป็นโอเสม็ดอลองเวงแล้วก็เปรียวิเฮียที่ผมเคยไป ครั้งที่3ที่ผมออกนี่คือผมไปถึง ศรีโสพล แล้วผมก็เลี้ยวขวา มันก็จะไปออกพัตบอง ไพลิน ถ้าผมไปวันนี้ถ้าข้ามฟากตรงโรงเกลือน่าจะเป็นครั้งที่4แล้ว ก็ คิดว่าอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างก็เลยตั้งใจว่าจะไปถาม ที่รถไฟเพราะผมเห็นมีข่าวว่ามันมีรถไฟวิ่งระหว่างกรุงเทพเสียมเรียบ ก็คิดว่าถ้ามีรถไฟเราก็จะนั่งรถไฟไปเลย นะไปถึงเสียมเรียบแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาทางไปต่อว่าจะไปไหน ก็ปรากฏว่าเมื่อกี้จะเข้าไปถามรถไฟแล้วเห็น พ่อค้าพอไปถามทางเขาพ่อค้าบอกว่ารถไฟที่จะวิ่งไปเสียมเรียบไม่มีหรอกวิ่งไปแค่โรงเกลือ ไอ้ที่เราเห็นว่าเขาบอกว่าเปิดน่ะคือเปิดป้ายเฉยๆบริการน่ะยังไม่เปิด โอ้เราก็เลย ตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ละกัน เราไม่ออกทางโรงเกลือแล้วเพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นครั้งที่4ก็เลยตัดสินใจเลี้ยวขวาออกมา เส้นนี้นะครับ เส้นที่มันทะลุไป จันทบุรีได้โดยผ่านอำเภอคลองหาดอำเภอสอยดาว ระยะอีกประมาณ100 กิโลมันจะมีด่าน สำหรับออกเขมรซึ่งผมเคย ออกมาจากเขมรเพื่อเข้าประเทศไทยตอนนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะเป็นเส้น ด่านที่มันทะลุออกไปเมืองไพลินได้ ผมก็เลยเปลี่ยนใจว่า ผมจะไปออกทางช่องนั้นแทน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาทางต่อว่าจะไปไหนแต่แผนการคร่าวๆเตรียมไว้แล้ว แต่เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังตอน อยู่ ในเขมรแล้วก็แล้วกันแต่วันเนี้ย คืนที่2ก็ยังนอนอยู่ในประเทศไทยนะไม่น่าจะได้โผล่พ้นด่านไปเพราะว่า100 โลผมก็น่าจะขี่ สักเย็นนั่นแหละถึง เราเดินทางไปเส้นนี้ครับ3395โอ้ ว้าว โอ้โห โอ้ อ๋อตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวของ คลองหาดนะ โอ้โหเห็นไหม ข้างหน้านี่เป็นภูเขาเป็นภูเขาเต็มไปหมดเลยอะ แต่มันเป็นภูเขาหินนะมันก็จะมีต้นไม้ขึ้นไม่เยอะหรอกครับ เอาล่ะผม ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วผมมาถึงตรงตลาดทุ่งขนาน ข้างหน้าเนี่ยเขาว่ามันมีสี่แยกอันนึงที่เลี้ยวซ้ายไป มันจะเลาะชายแดน อ๋อนี่ไง แล้วระยะมันเหลือประมาณสัก44 โลจากด่านผักกาด น่าจะใช่อ่ะป่ะ ผมเหลืออีกประมาณ10 กว่าโลอ่ะจะถึงด่านผักกาดนะตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าแล้ว คืออากาศเนี่ยมันเย็น แล้วก็หน้านี้มันเป็นหน้าหนาวมันก็มืดเร็วตอนนี้มันเพิ่งจะ6 โมง 5 นาทีเองอ่ะ มันมืดตึ๊บเลยดูดิ พยายามจะหาที่พักนะครับ ป้อมตำรวจอะไรแถวเนี้ยเพราะมันเป็นเขตชายแดนป้อมตำรวจมันไม่มีมันมีแต่ด่านทหาร แล้วก็โรงแรมอ่ะมันไม่มีข้างทางเลยมันต้องเข้าไปไกลๆ ผมก็เลยปั่นไปเรื่อยๆอ่ะ ดูที่ว่าถ้าข้างหน้ามีป้อมมีตำรวจ แล้วก็หรือว่าเป็นโรงแรมอะไรก็อาจจะเข้าไปพักอะนะครับ เพราะมันเริ่มมืดแล้วสิ โอ้ผมมาถึงจนได้ ทุ่มหนึ่ง โอ เค ไปดูสิถ้ามีโรงแรมก็นอน ไม่มีก็ไปขอตำรวจนอนหน้าด่าน วันนี้เป็นวันที่เหนื่อยอีกหนึ่งวันนะครับ เพราะประมาทไปหน่อยเพราะคิดว่า ระยะทางตั้ง 30-40 โลในช่วงท้ายอ่ะ จะมีป้อมตำรวจหรือจะมีโรงแรมให้พักนะครับปรากฏว่าไม่มี ก็เลยต้องขี่มาจนกระทั่งถึง เนี่ยเกือบจะถึงด่านผักกาดแล้ว นะครับเหลืออีกประมาณสัก 2-3 โล พอดีเจอโรงแรมก็ถึงได้พักที่โรงแรมตอนประมาณทุ่มกว่าเนี่ยนะครับคือมันมืด ถนนน่ะดีนะครับแต่มันเป็นเนินขึ้นลงแล้วมันก็ รถมันก็พอมีแต่รถมันวิ่งเร็ว นะครับก็ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึง ยังไงถ้าท่านไหนที่ ไม่เคยมาถนนเส้นนี้นะครับแล้วมานะครับให้ระวังเรื่องนี้นะครับว่าที่พักไม่ค่อยมีให้พักทั้งที่ฟรีและที่เสียเงินนะครับ ก็วางแผนมาก่อนการเดินทางก็แล้วกัน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะทะลุด่านผักกาดเพื่อไปพักที่ ตัวเมืองไพลินนะครับที่อยู่ในชายแดนเขมรระยะแค่ประมาณสัก30 โลกว่าๆเนี่ยนะครับไม่ไกลแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นวันพักขาย1วันก็แล้วกัน นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนที่เนี่ย ผมมาพักตรง ทางแยก เลี้ยวเข้ามาจากถนนเมนหลักนะครับที่เส้นที่ไปโป่งน้ำร้อนเนี่ยเข้ามานิดนึงมันมีรีสอร์ทอยู่ หาข้าวกินไม่ได้ ก็เผอิญได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ปิ้งอ่ะ จริงๆเป็นคนไม่ชอบกินตูดไก่ เขาเหลือแต่ตูดไก่ก็เลยต้องตูดไก่มากิน นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ600กว่าบาท600นิดๆ610 บาทประมาณนี้ นะครับเพราะว่ามันมีค่าโรงแรมคืนละ400ด้วย นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเจอป้อมตำรวจเจออะไรพวกนี้วันนี้ก็แค่200นะครับแต่วันนี้เผอิญ หาที่พักไม่ได้ก็เลยต้องเข้ามาพักโรงแรมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเหนียวไก่ปิ้งก่อนละกัน นะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงข้ามแดน นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจออีกทีบนแผ่นดิน เขมรละกันนะครับ บ๊ายบายครับ